ตรงนี้เป็นทางเข้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะอยากจะให้ดูค่ะที่จะอันดับแรกเลยนะ
แต่ตอนนี้เรากำลังจะกลับออกไปแล้ว
ใช่ค่ะ แต่เราก็จะต้องถามกันด้วยนะคะ ว่าที่เนี่ยชื่อน้ำตกอะไร แล้วเราก็จะเปิดคลิปวิดีโอให้ฟังด้วยนะคะ ว่าที่เนี่ยชื่อน้ำตกอะไรนะคะ ที่เนี่ยอยู่ที่ อยู่ที่ ลาวนะคะ อยู่ที่ประเทศลาวค่ะ
ที่ทางเข้าก็จะมี ร้านอาหาร
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ เหนื่อยมากเลย เพราะเรา มาถ่ายตา ทางเข้าตอนที่เรากำลังจะกลับ
น้ำก็ มา ต่อนะ นี่เลยค่ะเราก็ต้อง
นู่นรถตู้ของเรา
นู่นรถตู้อยู่นู่น
โอ้ยระวังรถ
นี่แหละค่ะ
นำเลยลูก
โอเคค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยเขามีที่ประกาศให้ด้วยนะคะตอนนี้อยู่หน้าฝนนะคะทุกคน น้ำก็จะแรงแบบนี้เลยแต่ถ้าหากว่าอยากให้น้ำไม่แรงนะคะก็จะเอา หน้าร้อนได้ค่ะ
นี่เขาก็มีร้านขายของ มีการก่อสร้างเพิ่มเติม ทำร้านเพิ่มเติมเนาะเพื่อ รองรับนักท่องเที่ยว
อ่ะเราได้เวลาถามใจกันแล้ว
ไป